สำหรับตัวหนูหนูก็มองว่าเราอาจจะมี เราแอบผิดพลาดกันค่อนข้างเยอะอยู่ก็ ยังไม่เป็นที่น่าพอใจของตัวหนูเองนะคะ ก็ อยากจะทำให้มันดีขึ้นมากกว่านี้ค่ะ แล้วก็เราก็คงต้องไปซ้อมปรับปรุงแก้ไขในจุดที่เราผิดพลาดไปค่ะ
ถ้าอย่างส่วนตัวของเตยนะคะก็เหมือนอย่างสนามที่แล้วแมตช์ที่แล้วไม่ได้ไปแข่งกับเพื่อนใช่ไหมคะก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะต้องปรับกับตัวเซตอีกมากเพราะเหมือนเพิ่งจะได้เข้ามาเข้าระบบกับทีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ส่วนโดยรวมของทีมก็ถือว่า มันก็ยังมีบางช่วงบางจังหวะเหมือนที่
ขาดขาดเกินเกินใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เหมือนที่บิมบอกว่า
แต่ก็ช่วยกันได้ดี
ใช่แต่ก็ทุกคนก็พยายามกระตุ้นตัวเองแล้วก็กระตุ้นทีมแล้วก็กลับมาชนะได้ค่ะ
ค่ะ ก็เอามายืนแบบหลอกๆ ไม่ให้เขาตีไหล <laughs> ก็ดีค่ะที่แบบสามารถชนะ พอสามเซตหลังสามารถชนะเขามาได้ก็ดีใจค่ะ
ก็เราก็ต้องเล่นของเราให้เต็มที่อะค่ะเพราะว่า ก็ค่อนข้างที่จะหนักแล้วญี่ปุ่นเขาก็เป็นเกมรับที่ค่อนข้างที่จะเหนียวเราก็ต้องใช่เราก็ต้องโชว์ศักยภาพของเราออกมาให้ดีที่สุด
อืม เหนียว ค่ะก็ต้ององค์ลงทั้งทุกคนที่ลงไปเล่นนะคะ
ทุกคน
ก็ ถือว่าเป็นอีกเกมที่แบบหนักเลยนะคะ ที่เจอกับญี่ปุ่นก็พวกเราก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ
ใช่ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็เป็นเกมที่ต้องยอมรับนะครับว่าเป็นสร้างความลำบากให้กับเราในวันนี้นะครับ เพราะว่าในเรื่องกระบวนการเล่นของเราเองเนี่ย เมื่อเราเล่นแล้วเนี่ยมันไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำนะครับ ต้องยอมรับว่าฝั่งเวียดนามเองนะครับ มีเกมรับที่เหนียวแน่นนะครับทำให้เราเล่นลำบากในวันนี้ครับ ก็เขาถึง 25 ก่อนครับ เพราะว่าเราตีไปไม่ตายในเรื่องของการโต้กลับนะครับ กระบวนการพวกนี้มันเป็นเรื่องปกติครับ เพราะบางทีเนี่ยเมื่อทำแล้วไม่ตายก็โต้กลับเราทำให้เราไม่สามารถตั้งกระบวนได้นะครับ มันก็เลยต้องเสียไปแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเราก็ต้องกลับมาเตือนสตินักกีฬาของเราว่าโอกาสที่เรานำไปแล้วเนี่ยความมุ่งมั่นหรือความพยายามในการรักษามาตรฐานในการเล่นต้องคงที่กว่านี้นะครับ ในเรื่องของการเล่นครับ ผมก็จริงๆมันเป็น เราเตือนเขานะครับ ในเรื่องของการเล่นจริงๆเนี่ย คงจะต้องลงรายละเอียดอย่างนั้นคงลำบากนะครับ ว่าจริงๆเนี่ยเพราะเป็นทีมที่เราพยายามที่จะเตรียมไว้อยู่แล้วในเรื่องของการที่จะเล่นในรอบต่อไปนะครับ เราก็คงต้องฝึกซ้อม แต่วันนี้ก็ต้องเห็นได้ชัดว่ามันยังมีข้อบกพร่องนะครับ ในหลายส่วนเหมือนกันครับผม ก็เป็นเกมที่ ยากสำหรับเราต้องยอมรับนะครับ เพราะว่าวันนี้เขาเล่นกับจีนเนี่ยค่อนข้างเหนียวแน่นมาก และมีโอกาสด้วยที่จะชนะนะครับ แต่ว่าเป็นจังหวะ ของเกมที่เขาแพ้ไปในวันนี้นะครับ แต่ต้องยอมรับว่าเราต้องทำงานหนักมากในเรื่องของการเล่น เพราะญี่ปุ่นเองมีเกมรับที่เหนียวแน่นมากนะครับ แล้วก็มีการเล่นที่ค่อนข้างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ทำให้ เราต้องเตรียมการของเราให้ดี เพื่อจะเล่นกับเขาในวันพรุ่งนี้